มันร้องไงนะทุกคน อ๋อ ก็ไม่รู้ทำไม เหมือนที่เคย เธอนั้นดูไม่เหมือนครั้งแรกที่เจอวันนั้นชอบเธอ ร้องไงแต่วะ แต่ไม่รักไปตอนไหน ลองมั่วนะ เพลงที่ฉันเคยฟัง วันนี้ฉันได้ยินไม่เหมือนที่เคย เปิดเพลงไม่ว่ากี่เพลงฉันฟังยังไง ก็คล้ายเหมือนทุกเพลงมันแต่งมาให้ เฮ้ยร้องไงวะ จะทำชีวิตฉันให้มันเริ่มวุ่นวายแต่พอไม่มีเธอก็คิดถึงความวุ่นวายแต่เป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้แต่เป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้วทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว Forever I want you ข้างๆนั้นเท่าไรยิ่งคู่เธอ ลองถูกปะ ลองถูกไหม แต่ว่าท่อนฮุกพี่ใบร้องสูงมากทุกคนร้องครับ แต่ร้องได้แต่จำไม่ได้จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันลองไหม จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไร ฉันรู้ไร ก็ฉันมีเธอมานานเกินไป โอ้โหสูงว่ะทุกคน ไม่รู้ สูงมากนะฮะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกัน กินข้าวแล้วสวัสดีครับเจอกันครับ